อย่าปล่อยให้ชีวิตถูกลิขิตด้วยสิ่งนี้ หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิต ปล่อยให้เป็นไปตามที่คนอื่นต้องการ ใช้ชีวิตตามที่คนอื่นกำหนด ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ ถ้าคุณต้องการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างที่คุณต้องการ อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกควบคุมด้วย 5 สิ่งต่อไปนี้ 1. อดีตของคุณ 2. ความคิดเห็นและการตัดสินของคนอื่น 3. ความเชื่อที่ถูกจำกัดด้วยตัวคุณเอง 4. ความสัมพันธ์ และ 5. เงิน 1. อย่าให้อดีตควบคุมปัจจุบันหรืออนาคตของคุณ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณต้องปล่อยมันไป ทิ้งความเจ็บปวดในอดีตของคุณไว้เบื้องหลัง ปล่อยให้ความเจ็บปวดจากอดีตผ่านไป อย่าให้มาทำลายอนาคตของคุณ ทิ้งความมืดมนจากอดีตไว้เบื้องหลัง เพื่อไม่ให้บดบังแสงสว่างแห่งอนาคตที่สดใสของคุณ อดีตมันผ่านไปแล้ว อะไรก็ตามที่เคยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความไม่ยุติธรรม ความโหดร้าย ความผิดหวัง ความเจ็บปวด หนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตาม การหวนนึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้น ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลย หากมีใครเคยทำไม่ดีกับคุณ วิธีเดียวที่จะเอาชนะได้คือ ปล่อยวางแล้วเดินหน้าต่อไป ถ้าคุณใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความเกลียดชัง คุณคือผู้พ่ายแพ้ ถ้าคุณใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เหมือนผู้ถูกกระทำ คุณคือผู้พ่ายแพ้ หากคุณต้องการที่จะเป็นผู้ชนะ คุณต้องโฟกัสไปที่การสร้างชีวิตในอนาคตของคุณ แล้วลงมือทำทันที วางความหนักหน่วงนั้นไว้ข้างหลัง เพื่อให้คุณได้เป็นอิสระ อย่าปล่อยให้เหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านไปแล้ว มาทำลายชีวิตในปัจจุบันและอนาคตของคุณ ตอนนี้ถึงเวลาเริ่มต้นใหม่ ถึงเวลาที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข 2. อย่าให้ความคิดเห็นและการตัดสินของคนอื่นมาควบคุมชีวิตของคุณ การรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นมากเกินไป อาจทำให้คุณเดินในทิศทางที่คุณไม่ต้องการที่จะเดิน การรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นมากเกินไป อาจทำให้คุณหลงทาง ก่อนที่คุณจะลงมือทำอะไร คุณควรตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่า ฉันทำสิ่งนี้เพราะต้องการที่จะทำมันจริงๆ หรือเพราะกลัวการตัดสินจากคนอื่น คุณเกิดมามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยเหตุผลที่คุณเกิดมาเพื่อให้โดดเด่น และเป็นที่ชื่นชมและรักในสิ่งที่คุณเป็น อย่ารีแสงไฟลง เพื่อให้คุณได้เข้ากับพื้นหลังที่น่าเบื่อของชีวิตคนอื่น แต่จงส่องแสงสว่างอย่างที่คุณเป็น คนที่ใส่ใจคุณจะเห็นแสงสว่างนั้น และจะส่องแสงไปพร้อมๆกับคุณ 3. อย่าให้ชีวิตของคุณถูกกำหนดโดยความเชื่อที่จำกัด คำเตือนจากคนรอบตัวคุณที่บอกว่า ห้ามทำอย่างนั้น ห้ามทำอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นความเชื่อที่คุณได้รับโดยไม่รู้ตัวตั้งแต่เด็ก และส่งผลเป็นความเชื่อตลอดชีวิตของคุณ โดยการฟังคำพูดเหล่านั้นจากคนรอบข้าง ซึ่งคนเหล่านั้นไม่เคยแม้แต่จะมีความฝันเป็นของตัวเอง ไม่มีอะไรที่คุณไม่สามารถทำได้ ไม่มีอะไรที่คุณไม่สามารถมีได้ ไม่มีอะไรที่คุณไม่สามารถเป็นได้ หากคุณเชื่อมั่นในตัวเอง หากคุณเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ ท้ายที่สุดคุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการ 4. อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มาควบคุมชีวิตของคุณ ถ้าคุณคิดว่าต้องมีใครบางคนเพื่อที่จะมาเติมเต็มความสุขในชีวิต ถ้าคุณคิดแบบนี้แสดงว่าชีวิตของคุณอยู่ไม่ไกลจากความล้มเหลว อยู่ไม่ไกลจากความผิดหวัง เพราะในชีวิตจริงไม่มีใครที่จะมาเติมเต็มให้ชีวิตเราสมบูรณ์แบบได้ หากคุณต้องการควบคุมความสุขและความสมบูรณ์แบบตลอดเวลา คุณต้องพร้อมที่จะโดดเดี่ยว จงพัฒนาความเข้มแข็งทางจิตใจให้เพียงพอ จนคุณไปถึงจุดที่ไม่จำเป็นต้องมีคนอื่นมาเติมเต็มความสุขให้กับคุณ คุณก็สามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จด้วยตัวคุณเองได้ 5. อย่าปล่อยให้เงินมาควบคุมชีวิตของคุณ นี่คือสิ่งที่ควบคุมคนส่วนใหญ่บนโลก ไม่ได้หมายความว่าเงินเป็นสิ่งชั่วร้าย แต่ความหมายคือ อย่าให้การตัดสินใจของคุณถูกควบคุมด้วยเงิน หากคุณตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่างโดยคำนึงถึงเงินเป็นสำคัญ ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเงิน ไล่ล่าหาเงิน อาจทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาด แต่ถ้าคุณมีความตั้งใจที่จะรับใช้ผู้อื่น มอบสิ่งที่ดีที่สุดแก่ผู้อื่น ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็คำนึงถึงการมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า แล้วคุณจะพบว่าเงินจะเข้ามาหาคุณ และจะมาในจำนวนที่มากมายมหาศาลกว่าการที่คุณไล่ตามเงิน ดังนั้นจงท้าทายตัวเอง ให้ใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการ ให้มีอิสระจากการควบคุมของสิ่งใดสิ่งหนึ่งใน5สิ่งนี้ ค้นพบอิสระของคุณใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ แล้วคุณจะมีชีวิตอิสระในแบบที่คุณต้องการ